ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูของสวยๆ งามๆ กันบ้างในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างชุดบานงค่ะ ซึ่งเป็นชุดแต่งกายพื้นเมืองของหญิงมุสลิมในพื้นที่ชายแดนใต้ ที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่นิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
เชยเอาง่ายๆเลยบานงคือต้องเชย บานงคือต้องเป็นชุดเดินขบวนพาเหรดอย่างเดียวอะไรแบบนี้ครับ ปัจจุบันนี้ก็วัยรุ่นหันกลับมาสวมใส่เยอะมากครับ
บานงเป็นเครื่องแต่งกายของสตรีไทยมุสลิมตามประเพณีดั้งเดิม ซึ่งมีความสวยงามและมีเสน่ห์ชวนมอง คำว่าบานงมาจากภาษามาลายูกลางว่าบันดง หมายถึงเมืองทางตะวันตกของเกาะชวา ชุดบานงเป็นชุดพื้นเมืองดั้งเดิมที่สตรีไทยมุสลิมในจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนิยมสวมใส่ในงานประเพณี จากอัตลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่น ในวิถีมาลายู สู่วิถีแบรนด์บานงจังหวัดยะลา
ตลอดระยะเวลา 8 ปีครับที่เราเริ่มก่อตั้งแบรนด์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับถือว่าเป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็เหมือนกับส่งเสริมให้คนได้กลับมาสวมใส่ชุดพื้นถิ่นของบ้านเรามากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนจะไม่เข้าใจเนาะว่าชุดบานงจะใส่ยังไงบ้างอะไรเนี่ยครับเราก็เลยปรับเปลี่ยนลุคใหม่แต่ยังคงความเป็นดั้งเดิมให้คนได้หันกลับมาสวมใส่มากยิ่งขึ้นครับก็รู้สึกยินดีครับแล้วก็ดีใจครับที่เสื้อผ้าพื้นถิ่นของบ้านเราเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนและก็แพร่หลายเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจุบันเราถือว่าตลาดของเราก็เป็นลูกค้าจากภายนอกด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วถ้า ท่านลงมาก็จะเป็นการดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเสื้อผ้าพื้นถิ่นของบ้านเราที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราเลยที่ไม่เหมือนที่ไหนแล้วก็ไม่มีที่ไหนด้วยครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นี่นะคะมีศักยภาพในทุกๆมิติเลย โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็การทอผ้าอดีตการมาแล้ว100 กว่าปีก็เคยเป็นพื้นที่ที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็มีผ้าไหมมาก่อน วันนี้ทางกรมหม่อนไหมโดยกระทรวงเกษตรก็จะเข้ามาสนับสนุนรวมกับสถาบันการศึกษาพี่น้องประชาชนก็ให้การตอบรับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจท้องถิ่น แล้วก็การเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชายแดนใต้